Let's go คุณผู้ชมครับ เข้าสู่คู่ที่ สอง ของเราครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาร์บี้แมตช์เหมือนกันนะครับผมในคู่ที่
ครับ ใช่ฮะ
สอง นี้ครับ ระหว่าง Fnatic กับ Team Heretics ครับ จาก อี เอ็ม อี เอ หนุ่มพลังหนุ่มนะครับ จากโซนยุโรปครับ
ครับ
Team Heretics โคนิเคิลเปิดก่อนโบสเตอร์ได้อีกหนึ่งเลยครับมินิบูครับเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้ววูดครับได้หน้าของฟาเจอร์ไปครับจะวาง spike ครับตรงนี้ของโบสเตอร์ไหลมาแล้วเดิร์กเห็นครับเรียบร้อยเลยครับเสร็จเดิร์กไปครับตรงนี้ครับ
ใน A site ครับสองต่อสี่แจกเปล่าอยู่นะฮะฮีโร่เลือกที่จะเล่นก่อนที่เรนเอท็อปโดนตัดไปเวนจีไล่เป่ามาเรื่อยๆ แล้วสะบัดเคลียร์ทางบอสเตอร์ไปอีกมุมหนึ่งวูดก็ trade ไปอ้าแล้วกลายเป็นว่าสี่ตัวผู้เล่นของ Fnatic ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้
คนครบเลยครับ ไหลมาหน้าใกล้แล้วเบนจี้ฟิชชี่ครับ นี่ครับ เข้า scope ไว้เป็น burst mode ได้ไปสองฮะโอ้โหเดี๋ยวกลับมาหนึ่งเหมือนกันครับโคนิเคิลครับเชอริฟใส่เบนจี้ฟิช
การหลุดไหลเข้าไปในซ้ายของทีมตรงข้ามแล้วยิงสแปมไปมุมนี้เลียนว่า
Left.
ดูเป็นไปได้ยากเหมือนกันครับจากในเรื่องของ
Enemy remaining.
position แล้ว ก็อาวุธที่ถืออยู่เนี่ยเหลือแค่คนเดียวคนสุดท้ายแล้วครับอา
Spike down A.
และไหลมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ flick shot รออยู่แล้วครับวูดครับ ปิดหน้าหอฟาเจอร์ไป
ซื้อเป็นโอดินมาเลยครับรอรับอยู่แล้วด้านใน B site กดดัน Fnatic มากๆครับในจังหวะแบบนี้อ่าฮ่าฮ่าและมุมมันเห็นไปปลายครับบูจัดไปสอง
ไปเบรกไว้ที่มุมกล่องนะตรงนี้ครับ แล้วเลียสยังไงครับไม่ยังไม่ได้เบนจี้ฟิชชี่ครับ เปิดหน้าของโคดิเคิลไปก่อน ไหลเข้ามาเลยหรือเปล่าครับฮีโร่ครับ ยังรอแถวซีเบรนอยู่
มีสีไล่ที่มานะครับพยายามจะกระเดี๋ยวกลับมาคอนแทคกันหนึ่งครั้งครับตัวผู้เล่นของ Fnatic
ครับโดนเจ็บไปเหมือนกัน
ดูฮะ
ปูไหลมาจังหวะนี้โดนบักกี้ครับเดิร์กครับตัดไปครับเอาละครับพยายามปู
พยายามจะสร้างสรรค์เจาะพื้นที่การเล่นเข้าไปเรื่อยๆนะฮะและอีกมุมหนึ่งฮีโร่ไปตัดทางของมินิบูมาได้แล้วรออยู่ด้านในซ้ายพีไฟค้างไว้เลยนะครับแล้วไล่เป้ามาเรื่อยๆคนที่ก็ headshot ตัดทางของบูไปและมุมไกลๆสองคนครับแพ็กกันมาจากบริเวณ A top ค่อยๆไล่กลับมาเหมือนกันแต่มีเบนจี้พิชชี่ไปตัดคนที่เข้ามาได้
แบบนี้ต้องอาจจะต้องลื้อก่อนหรือเปล่าครับ
Player.
โดนพาวเลอร์จ่ายมาจังหวะนี้แล้วเบนจี้ฟิชชี่เคลียร์ฮอนทิ้งแบงก่อนแบงจังหวะแรกแล้วเล่นมา line up พอดีแล้วเป็นอัลฟาเจอร์ครับปิดงานนั้นของเบนจี้ฟิชชี่โปรเจกต์เขาเอามาเกาไว้ตอนวอร์มตอนแรกเลยเตรียมไว้
อ๋อเตรียมไว้เตรียมไว้ โอเค
โอ้โหแล้วปรับ speed เพิ่มด้วยเมื่อกี้นะ
<laughs> ตัดทางของมินิบูไม่ได้ก่อน first kill ราวนี้แล้วต่อเนื่องเลยครับสอง kill อ่าอะไรฮะ Fnatic เริ่มเครื่องติดหรือเปล่าฉีกเป้าเข้ามาก่อนครับเดิร์กแต่มีคนวางเป้าดักรอโอ้โหแล้วจังหวะ tap มาได้หนึ่งหัวแต่เดิร์กตาม trade ให้แลกกันไป
กลับไม่ได้เลยครับบูเมื่อสักครู่นี้ครับ โดนเลีย
Last player
โอ้
สตัดไปเหมือนกันแล้วโคนิเคิลได้เลียสไปครับเหลือแค่วูดเอาวูดคนเดียววูดยังไงแล้วแถบยังได้อยู่เหลือแค่สามสิบครับแล้วเนี่ยดับเบิลซาโช
standing.
โอ้โห
ใช้เวลาครึ่งวันเมื่อกี้นี้มินิโบแล้ววูดได้ไปสองเลยครับ
controller ไปในจังหวะแบบนี้อัปเจอร์เองพยายามจะหามุมเอาเพย์แล้วโฟกัสตามเป้ามาตรงนี้ตัดบูไปได้เป็นเนอร์ไซส์ฟาวทาง Fnatic แล้วไงฮะแล้วไงมาเจอกันอยู่ในมุมแบบนี้ตัดแล้วเป็นฮีโร่ครับ
Player standing.
double kill ทันทีมีการปะทะอะไรนะครับสำหรับการบุกของ Fnatic รอดูเลยครับห้าต่อห้า retake เริ่มมาก่อนมุมนี้เลียสตัดทางโบสเตอร์ไปแต่ฮีโร่จัดแถวหลัง trade ให้ครับหนึ่งต่อหนึ่งตัวผู้เล่นแลกกันไปก่อนแล้ววางเป้าต่อมามินิบูแต่ฮีโร่ก็ trade ต่อโอ้โห
แต่ตอนนี้มาแล้วครับมินิบูได้ไปก่อนหนึ่งครับตัดฮีโร่ไปครับไล่ไปที่หน้าทางเข้าบี
สามสิบวินาทีครับอาจจะต้องหาจังหวะในการผ่านผลเข้าด้านในสายมาแล้วเดินกับบูไล่กันไปคนละหนึ่งคิวก่อน
เป็นด้านล่างนะครับในหลุม แล้วดาร์คโคเวอร์ปิดทางส่วนของอัปเปอร์ไปครับวูดได้อัลฟาเจอร์ไปแล้ววูดได้อีกหนึ่งและจังหวะนี้เป็นเลียสครับได้โบสเตอร์นี่ครับสองพลังหนุ่มตุรกีอะไร
จะ รอรับในมุมที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยกับพวกเขาเลยฮะแต่จังหวะจะเทคดักรออยู่ทะลุทองสกรีนหมาแบบนี้ก็เจอก่อนเลยครับโคนิโคโดนเบรกไป
เอา นี่รับไปของฮีโร่ครับเพื่อจะเข้ามาวางใน site ครับแล้ววูดเจ็บหนักมาจังหวะนี้โคนิเคิลได้นะของเลียสไป
เอเมนครับปล่อยไปที่ด้านใน site ให้กับทีมเฮติกเขาไหลเข้ามาไม่ได้บูมาตรงนี้แล้วเดิร์ก headshot ไปปูตัดต่อมาแล้วเสียสองแบบนี้ยังไงดีเหลือแค่เดิร์กกับโคนิโคเท่านั้นเลยครับ
อืม
Fnatic
แล้วบูมบอลออกมาจังหวะนี้ยังไงโคนิเคิลกับเดิร์กสแปมไม่โดนจังหวะนี้มินิบูแล้วยังไงสแปมเป็นตัวหลังแล้วมาเพนเชลเพนเชลแล้วปาสแบ็กเบรกเรียบร้อยแล้วครับ
งานในการ retake ได้เลยอะแล้วรอบนี้มาถอยกลับไหวแล้ววิ่งเข้ามานี่โบสเตอร์จะตัดสองจะโดนบูเบรกเอาไว้ก่อนเนี่ยแลกกันไป
เปลี่ยนจังหวะเปลี่ยน pacing ในการเล่นครับเดิร์กครับเพนเชลใส่ได้เหมือนกันแล้วเรียกสวูดได้คนละหนึ่งเอาแล้วครับตรงนี้สไปร์ตกครับ
จังหวะปล่อยให้ทีมเฮติกเองเนี่ยเดินเข้ามา retake กันใน site ก็ได้ครับตรงนี้โคดิโค headshot ตัดทางบูได้ทันทีนะฮะแล้วมีคนมารอซ้อนแบบอัลฟาเจอร์ก็รอซ้อนอยู่เหมือนกันเบนเจฟิชี่เคลียร์ตัดหนึ่งไปแล้ว one on one กับอัลฟาเจอ้ร์กันแล้วโอ้โหให้นัดเดียวนั้น
โอ
headshot ทันทีตัวผู้เล่นที่เขาจะ hold position อยู่ด้านใน site นี่แล้วมารอรับจังหวะแบบนี้พีไฟค้างรอละเสียสองพนักยามาแต่อย่างที่เดินตาม
โอ้ กับด้านหน้าโชว์สปเปอร์กลับไป เดิร์กได้หนึ่งแทนแบบนี้เทรดกันไปคนละหนึ่งครับแหม
วางแบบนี้ก็น่าสนใจอะของอาร์ฟาเจอร์แต่ต้องยิงให้ได้แล้วถ้าเกิดไม่ได้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับเลียนจะเช็คสุดทะลุถึงมีพิลล่าไหมฮะเดิร์กแต่อย่าพยายามจะออกมาเล่นอยู่แล้วกลายว่าโดนตัดสองเลยครับฮีโร่จากอีกมุมนึงเหมือนกันสายมาได้นะ cover เซตปิดฝั่ง drop ไว้แบบนี้ได้โอกาสในการเข้าเพชรสบายแต่คนที่เขาฉีกเป้ามาเก็บทางของมินิบูไม่ได้แต่มินิบูเองก็ส่งไปที่เชล
โอ้
ก่อนจากก็ฝากไว้ก่อนหนึ่งอะ
เลย
อย่าบอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยปั๊บเชิบปั๊บเฮ้ย
เฮ้ยอ้า วเหลาไปทีหนึ่งบูบอก
หวานี้โบเซอร์จะเดินเช็คเลยหรือเปล่าหลังมันต้องสกินหน้าไม่มีแต่ตรงนี้รับเต็มทีมตัวเองได้แล้วปกติต้องรอดูกันสามคนที่ตามมาแต่ฮีโร่ยังฉีกกลับได้ถึงเหมือนกันนะ
โอ้ ย และไงครับเลียนส์ครับตามมาเทไว้ให้ได้ครับแต่หน้าของฮีโร่ไปครับแหมเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นช็อตตี้ครับ และโอ้ยเบนจี้ฟิชชี่ตัดไปไหนตุยหมดนะ วูดครับปิดงานไปครับโคนิเคิลครับ คอนโทรลเอลเบิลแล้วโบสเตอร์โดนมินิบูครับตัดไปครับ เสียคอนโทรลเลอร์ไปหนึ่งครับโคนิเคิลเทนของเลียนส์ไม่ได้เหมือนกันจังหวะนี้
เจาะแล้วพอจังหวะในการพีเข้ามาอยู่แต่เป็นบู headshot ตัดเดินในช่วงครึ่งแรกแล้วด้วยซ้ำตอนที่เขาเป็นฝ่ายตั้งรับ
โอ้โหแผนหลอกล่อไม่ได้ก็จริงแต่ว่าได้มาสองเลยและ
ติกเนี่ย สูงมากๆครับคุณผู้ชมในราวนี้นะและเห็นขอวัดระยะไกลๆก่อน
อืม
อ่าฮะต้องดูเรียกว่าคิวบายคิวเลยแต่ตรงนี้มามินิบูมาดักรอรับแล้ว match point ที่เรียบร้อยครับ
โหแล้วจะเป็นครั้งแรกด้วยครับของทีม Heretics ครับในแผนที่ Lotus ในแชมเปี้ยนทัวร์ครับที่จะชนะคู่แข่งด้วยจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักนะ
อืม ก็ต้องบอกว่าถ้าเล่นในหนึ่งแผนที่ครับที่จะเกิดขึ้น
โอ้โหแล้ว trade อย่างรวดเร็วครับวูดได้หน้าของ
Spike down B.
ฮีโร่ไปเหมือนกันตรงนี้สไปค์ตกก็จริงครับแล้วไหลมาตรงนี้อัลฟาเจอร์ได้ก่อนหนึ่งมาบูได้หน้าของอัลฟาเจอร์ไปเหลือโคนิเคิลคนเดียวครับกับบูลด็อกเปลี่ยนปืนไม่ได้ครับ
Player standing.
timing เสียและเรียบร้อยครับเป็นบูปิดงานไปทีม Heretics ครับ ผม
Attackers win.
สิบสามต่อสามครับสกอร์นี้เกิดอะไรขึ้นกับการเล่นของ Fnatic ในโลตัสฮะ
มาครับลุยกันต่อครับตอนนี้แต้มต่ออยู่ที่ทีม Heretics นะครับนำอยู่หนึ่งแผนที่นะครับต่อครับบีเมขึ้น แหมเกือบเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนมุมเฮ้ย
โอ้โหย
แล้วสามโอ
โอ้โหย้
ยมีแต่โอ้โหกับอาหารตรงนี้ นับนับเก้าเลยเหรอฮีโร่วิ่งเยอะสุดโอ้โหแล้วเลียนเก็บไปสี่ครับจังหวะนี้ฮีโร่ครับ
Enemy remaining.
trade ทางด้านของเลียนไปสุดท้ายเป็นเบนจี้ฟิชชี่ปิดงานฮะนะครับอ่ะไหลมาแบบรวดเร็วครับมินิบูรอแถวหน้า B นะครับ B เนสครับไหลมาแล้วครับตรงนี้คาวเบิร์ดปิดตัวเองไว้ก่อนครับไหลวนกลับไปหาเพื่อน โอ้โหเลือกจะดันมาสี่ครับแต่ว่าเบนจี้ฟิชชี่ได้ฮีโร่ไปก่อนครับแบงทะลุไปโต้ไปตกเอาเอาตกหนึ่งและตกสองไปเลยฮะ
แต่ อ้าว
เดิร์กโบเซอร์และคอนิ
Last player standing.
อ้าว
เคิล
โอ้เหลือแค่อาร์บาเจอร์คนเดียวคน
Spike planted.
โดดดีฮะ
สุดท้าย ไปแล้วฮะใครจะอยู่ก็อยู่ฮิโรติกครับ และด้านหน้ามีสายรอหนีเดอร์คอนโทรเป้ารอแต่ได้แค่หนึ่งเท่านั้นครับมินิบู
เอาละครับ
trade คืนไวมากๆและเอาพื้นที่ด้านใน site คืนกลับให้กับทีมได้ฮะ
จ่ายแบบทีเผลอครับตัดเลือดได้เยอะพอสมควรครับฮีโร่ตัดของเมจิฟิชชี่ไปครับเลือดเหลือสิบเอ็ดจังหวะนี้จะออกได้หรือเปล่าเดินแรงแรงมาแล้วฮีโร่ครับ
เลย
เหลือบอสแมปอยู่นะเหลือเลียนส์นะ โดดขึ้นมาบูได้หนึ่งเลียนส์ได้หนึ่งจังหวะนี้สแกนติดอีกหนึ่งวนเปลี่ยนจังหวะแล้ววางสตาร์ไว้ก่อนลากยาวมาปัดปาดไปฮีโร่ได้ไปจังหวะนี้และช็อกโบไปด้านหลังยังไงและ
Player standing.
ฮบ
ยังไงครึ่งทางและช็อกโบโอ้หายหนึ่งแล้วมาโอ้ได้อีกหนึ่งครับเลียสครับเลดบูครับจากเขาครับ
โอ้ย
สามศูนย์ครับทีมเฮเรติก
มาซื้ออาวุธได้เต็มไม้เต็มมืออีกหนึ่งครั้งครับ Fnatic จังหวะท่ามาจัดให้
มีหลุดมาบนก็มาล่างก็มาแล้วเทรดกันไปคนละหนึ่งก่อนตรงนี้เบจี้ฟิจีได้ของคนนี้เข้าขึ้นมาเหมือนกันแล้วเลียสได้อัลฟาเจอร์ไป
เดี๋ยวดูฮะเดิร์กเองไปต่อไม่ได้ติดเอาไว้ตรงนี้
มีแวนดอลนะครับเก็บมา ฮีโร่ ซ้ายวูดวางเป้ารออยู่แล้วครับและเป็นเดิร์กได้มินิบูไป
Last player standing.
ทีมตรงข้ามที่เหลืออยู่หมดนะฮะ หายกับวัดระยะไกลๆวัดระยะไกลๆแต่เป้าไม่จับเข้าหัวสักเท่าไหร่ครับ
ยังไงแล้วได้ไปขวาได้แล้วหนึ่งครับไวเปอร์พิษหายไปครับแบบนี้ไหลเข้าไปใน site โบส
ไปหาตัดตรงได้เพิ่มเติมครับจากฝั่งมุม
โอ้
B Tower
เมื่อสักครู่นี้ช็อคโบจ่ายหมดนะครับของเลียนส์ครับแล้วไหลมาจังหวะนี้หายไปสองเลยหายไปสามมาอัลฟาเจอร์ได้ไปสองนะครับตัดวูดไป เหลือแค่นี่ครับเลียสกับบูอีกแล้วครับคู่เดิม
Last player standing.
เลียสไม่ได้แล้วครับ ติด stun อยู่เมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นโนวเฮาส์ครับ และจากกูกาวิตี้เวลดูด ดูดและดูด แล้ววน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 ออกมา แล้วแบกไปอีกทีหนึ่งจังหวะนี้ ยังไงกู้ไม่ทันนะ คุณผู้ชม ห้าศูนย์ เฮเลติก
แอนเลิร์กมาเล่นอยู่ตรงนี้แล้วโมเบรกเอาไว้เนบูล่าลูกเดียวปิดเลยครับพยายามจะกดดันการเดินเกมของ Fnatic ให้ได้มากที่สุดก่อนโคนิเคิล headshot ตัดมินิบูไปและรอปานิ่งๆแบบมีการว่า
Player standing.
สี่ห้า kill ต่อเนื่องมาจาก Fnatic ปลดล็อกราวแรกมาเลยฮะในฝ่ายตั้งรับของพวกเขา
บ่ายสายมาข่าวหรือเปล่า แอนตี้หลบหลบแล้วได้มาครับตรงนี้เป็นหน้าของอัลฟาเจอร์ครับอัลฟาเจอร์ออกมา trade ไปคนละหนึ่งเหมือนกันกับเบนจี้ฟิชชี่ครับครับแล้วโบสเตอร์มาเดินแรงครับแบบนี้รู้ เดินแรงมาไล่เคลียร์ทีละพิกเซล ทีทีละสเกล trade กันมาเหมือนกันแล้วมินิบูหรือคนเดียวมินิบูกับโคดิเคิลครับจะเป็นใครครับเปิดเบสซ้อมมาสองใบหรือสองเล่ม
Remaining. Last player standing.
สองโอ้โห
โอ้โห
มินิบูครับผมก่อนเลยครับเลียนส์ครับเพื่อเช็ค A Tower ครับไล่เคลียร์ไปแล้วมินิบูได้โคดิเคิลไป
ทาง Fnatic เองก็ไม่ได้ปล่อยพื้นที่ตรงกลางนะฮะ
Spike planted.
โอ้ยจะเดินกลับมาโดเลสกับแบงทะลุเข้าหัวไปอีกหนึ่งครับอัลฟาเจอร์
โอ้โหแล้วมินิบูตรงกลางเอาอยู่เลยครับเบรกไปหมดเลยฮะเหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้น เดิร์กกับทางของโปสเตอร์แล้วกลายเป็นว่าช็อตรอเป้าแบบนี้กลับมาอีกแล้วครับสิ่งที่บอกว่าในแปดราวที่ผ่านมาของทีม
โอ้
Fnatic เนี่ย
นั่งย่อรอนั่งย่อรอแล้วโดนนะล่วงหล่นนะ
มินิบูเดินไหลขึ้นมาเลยเลยเป้าแรกผ่านไปแต่จะ peek มาจังหวะสองฮีโร่จัดให้
อืม โอ้
double headshot ไปเหมือนกันแล้วพยายามจะหาตัวต่อเนื่องมาแท้วิ่งเข้ามาหน้าใกล้คลาสสิกของอัลฟาเจอร์ก็ทำงานครับเก็บทางของเบนจี้ฟิชชี่ไปแล้วเหลือแค่คนเดียวคนสุดท้ายเลียสตัดมา
อืม
และยังไงดีซ้ายบี
โอ้
Tower เขารออยู่แล้วครับเดิร์ก ต้องรอดูครับเพราะตอนนี้เขา activate lockdown ลงมาแล้วตัดได้ก่อนครับแล้วก็ไปต่อเขาไปต่อยาวๆมาแล้วตัดมอสเตอร์ได้ได้ครึ่งก็จริงแต่ยังไงดีเราแทสเบรกเอาไว้วันระยะไกลๆโอ้ยเกือบแล้วแล้วยังไงดีเลนส์มาปิดงานให้ครับยืนลึงเรา
โอ้โห ครึ่ง โอ้ โอ้ ทางนะครับตรงนี้ก่อน และเดิร์กไหลเข้ามาเฮ้ยเจอวิงแมนตกใจวิงแมนบริดจ์นะครับ
และมุม
โอ้กลับมาเดิร์กได้อีกหนึ่งเหมือนกันแล้วบูได้นะของ กดดันไกลโดดออกมาครับแหมก็เรียกว่าเปลี่ยนวิถีเป้าไว้ก่อนนะเป็นตัวเป้าหลอกนะครับโอ้โหแล้วว่าฮีโร่ครับมาปิดงานให้มินิบู วนกลับมาแล้วเดิร์กได้ก่อนเลยครับจังหวะแรกครับตัดมินิบูไปครับเบนจี้ฟิชชี่ได้โบสเตอร์ไหลมาจังหวะนี้โคนิเคิล trade กันไปหนึ่งเหมือนกันครับเรียเทสหน้าของโคนิเคิลไปกาวีตี้เวลครับจุกจิกก่อกวนใจกันเหลือเกิน ไหลออกมาโดนหน้าของวูดไปครับจังหวะนี้เรียบร้อยเป็นการ trade กันมาแล้วบูได้หน้าของเดิร์กมาแล้วเป็นฮีโร่ได้เฮ้ยเอาจังหวะนี้พลิกยาวจัดโอ้โหเวลาไม่ทันครับดูการเล่นนะ
ตามมา
ศูนย์ก็แพ้สองศูนย์ไปเลย
ครับ
มีแค่นั้นนะครับคู่นี้ โอ้โหแล้วโดนไปก่อนหนึ่งครับเดิร์กครับได้เบนจี้ฟิชชี่ไปเลียนนานนิดนึงครับจังหวะมาสักครู่
เดินแค่ยังคงห้อยตัวเองทิ้งไว้ที่บริเวณบีสายได้ไปหนึ่งแล้วเด็ดกลับมาสองตัดยาวเหมือนกันนะเดิร์ก
โอ้
และจังหวะจะพีคมาวางเป้าแล้วเขาสู้สุดมาเด้ฮะมินิบูไอช็อตตัดทางของเดิร์กไปได้แต่เวลาจะไม่ทันเอาครับสำหรับการ defuse spike ของ มินิ
เอามาลงนี่นี่ครับหน้าทางเข้านะครับมาเรียบร้อยครับเดินครับได้มินิบูไปก่อนครับช็อตแรก
เดิมเองก็พยายามจะพอมาเป็นฝ่ายบุกแล้วก็พยายามจะสร้างพฤติการเล่นให้กับทีมตัวเองเหมือนกันนะฮะแล้วจังหวะจะชาร์จเข้ามาแบบนี้โบสเตอร์วางเป้าอยู่แล้วตัดทางของเบนจี้พิชชี่ไปแล้วไหลต่อเนื่องมาเป็นสามคิวต่อต่อเลย
เข้ามาป่วนด้านหลังครับเนี่ยครับและเป็นมินิบูได้ตัวหน้าก่อนครับโบสเตอร์โดนตัดไปครับเอาเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆกลับไป
โดนเบรกเอาไว้ก่อนเบนจี้บูรอเป้าหลังคาวเบิร์ดหลังไซเบอร์เคแล้วลากต่อมาทานเฟอร์ครับไปที่คิวไปไปที่มา
อย่างไรลูกที่สองครับยังไม่ได้ไปหนึ่งครับได้เดินครับเลียนครับ
นะฮะซ้ายใจตรงกันหรือเปล่านะฮะแล้วลาก
โอ้โห
บีไปทิ้งไว้แล้วสับคลาสสิกมาต่อเอาเดเอาเดสับปืนมาวันออนวันจังหวะแบบนี้พยายามจะวิ่งไล่กันอยู่บูแล้วท่ามาฉีกมุมสูงหายกล่าวแล้วแตะหลอกอุ้ยแล้วสะกิดสะกิดมาปิดทิปคิวได้อะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ ฮะ
ก็ต้องเรียกพลังของทีมพวกเขากลับมาหน่อยแล้วนะฮะแล้วเปิดเกมไวแบบนี้เดินแค่ช็อตทันทีแล้วตัดมาเสียสามตัวเล่นเลยครับ
ดีเท่าไหร่ครับเฮเรติก เหรียญตามตกมาเบจี้พิเชียไปสองแถบและยังไม่พอครับ
ผ่านเข้ามาเรื่อยๆนะฮะแต่ช็อคโบมีครับโพลิโคเต็มๆเลยแต่อัลฟาเจอร์ขึ้นมารับหน้าใกล้แบบนี้
วางเป้าสูงครับโดดเช็คมาพอดีแล้วโบสเตอร์บอกว่าแลกไว้ด้วยชีวิต
มาอะไรครับในฝั่งของดีไซน์กับรอบนี้และบูจัดสองหัวชุดเดียวรวดเดียวหายเลยแล้วไล่ต่อมาเลสก็เอาบ้างเหลือแค่คนเดียวคนสุดท้ายโคนิเคิล
อุ้ย อุ้ย โอ้ยเก็บอ
โอ้ย
l เมทออฟก็ไม่ได้แบก
แต่ว่าเผาไล่ไว้ก่อนจังหวะแรงแล้วยิง้ตัวไกลมาบูมุมเดิมมุมดีแล้วไล่เป้ารออยู่แต่ตามเทรดมาเบจิพิชี่สองแลกหนึ่งแบบนี้
โอ โอ้หลุดมาหนึ่งครับเดิร์กครับเดิร์กหลุดเข้ามาคนเดียวเกตแคทอ้า
อ้า
วฮีโร่ฮะผิดพลาดทางเทคนิค
ว แถวหลัง จะตามเคลียร์ได้หรือเปล่านะฮะแล้วโคดิโคจุ่มมาเลยล่ะคอสมิกดีวายรอจังหวะจะพีคอยู่แล้วพีคมาตรงนี้มินิบูกับบูแล้วไปคนละหนึ่งก่อนแล้วเดินกับโคดิโคก็เทรดปิดกลับไปเหมือนกันสามคิวนี้เหลืออยู่แค่คนเดียวคนสุดท้ายบูแล้วเรียบร้อยกับเดิร์กสติกเจอร์ปิดงาน
โอ้ บูหัวใจจะวายบูโดดไปดีจังหวะเออหือมอบให้ทางด้านของโคดิเคิลไปไหลเข้ามาเหมือนกันแล้วเบจี้ฟิชชี่ได้เดิร์กไปเหมือนกันแล้วฮีโร่ครับไปได้ด้านของเบจี้ฟิชชี่เปิดไวเปอร์พิทคอนโทรลไว้ก่อนเลย
ปิดตรงฝั่งของ B เชื่อมไปทั้ง B ลิงก์นะฮะตรงนี้อัลฟาเจอร์ไปตัดมินิบูมาได้อีกหนึ่งไวเบจีฟิชีเดินไม้แรกขึ้นมารอค้ำอยู่แล้วจังหวะจะพีคมาเห็นแล้วก็จับมาแบบนี้เดินเฮดช็อตตัดไปแล้วถอยกลับมาได้ครับเสียตัวเล่นก่อนตัวแรกแล้วตัวสองตัวสามตามมาติดๆครับสำหรับทางของทีมเรติกครับเหลือแค่สองตัวเล่นเท่านั้น ดีใน เกมบุกเหมือนเหมือนกันนะครับทั้งสองทีมนี้ ตัดหนึ่งได้ครับแต่ถอยกลับแล้วเซฟปืนกระบอกเมื่อสักครู่กลับไปไม่ได้
มันยังผับพอผ่านแต่ถ้าโดดไปจะติดแล้วมันลูดลงอ่ะงั้นจบจบชีวิตนะ ไหลมาตรงนี้ครับยังไงต่อโคดิเคิลได้ได้ของมินิวูไปครับไหลออกมาเหมือนกันแล้ววูดแถบใส่ด้านของโบสเตอร์ไหลขึ้นมาจังหวะนี้โคดิเคิลเทไปแล้ววูดได้ไปอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วเบนจี้ฟิชชี่ได้มาเหมือนกันเอาแล้วบูได้อัลฟาเจอร์เอาละครับตรงนี้เหลือแค่เดือคนเดียว
เหลือคนเดียวคนสุดท้ายไล่ยิงมาก่อนตัวแรกตัดเบนจี้ไปและเหลือบูวิ่งเข้ามาชาร์จหน้าใกล้แบบนี้ไปทีมคิวทันทีครับเลือกที่จะถอยกลับเข้ามาสเต็ปหนึ่งอยู่ด้านในซ้ายนะฮะแต่มีฮันเตอร์ฟูรี่เข้ามาจากแถวหลังคนนี้ก็ตัดทางของบูไปได้แล้วสองแรกหนึ่งแบบนี้เลียนเก็บบูสบอสเตอร์ไปเหมือนกันแต่ถอยกลับได้เบิร์ด
เอ้า โอ้ อุ้ย เอา โอ้
เดิร์กปิดคิวไม่ได้นะจังหวะสักครู่
เทวิตกลับมาแบบนี้บูมินิบูอาจจะต้องเอาอย่างน้อยสักสองครับมินิบูอย่างน้อยสักสองครับยิงกระตุกกระตุกไว้ไม่ดีครับมินิบูครับระวังสไปทันด้วยครับแบบนี้จะกลายเป็นทางด้านของ
Ten seconds left.
Fnatic กลับไปขึ้นนำหรือเปล่ายังไงครับเรียนคนเดียวไม่ได้ครับตรงนี้และเหลือแค่บูครับเห็นแล้วครับอัลฟาเจอร์เห็น อัลฟาเจอร์เห็นครับมาเรียบร้อยครับบูโดนตัดไป match point Fnatic ครับมาครับเดิร์ก เดิร์กไหลแรงไหลแรงแรงมาตัดเป็นจีฟิชีไปแล้วเลียนเลียนได้ไปสองและเลียนได้ไปสามขยี้เป้ายังอยู่ในเกมครับคุณผู้ชมเอ้ยยังไงต่อตรงนี้เปิดมาก่อนเป็นกาบิตี้เวลครับฮัตเตอร์ฟิวรี่จ่ายเลยและเช็คมาสปอตตำแหน่งเจออีกหนึ่งคนครับโอ้โหโคนิเคิลโดนตัดไปเหลือคนเดียวอ้าวฟาเจอร์ไหลเข้ามาในซ้ายได้แล้ว
ดู
ถ้าโดนหนึ่งเนี่ยมีล็อกดาวน์นะครับถ้าได้อีกหนึ่งเนี่ยมีล็อกดาวน์นะครับโดดขึ้นมาจังหวะพอดีได้เป็นวูปิดงานอัลฟาเจอร์ไปครับ overtime แคชไว้ด้วยหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ทิ้งเกตแคชนะครับได้มาหนึ่งครับแล้ว reset เป้าได้มาสองเลยครับเดิร์ก double tap ใส่พาวเวอร์ต้องระวังเอทาวเวอร์ครับนี่ครับแล้ว tap ใส่ไปก่อนหนึ่งครับ คมคม
ของสี่ตัวผู้เล่น Fnatic รอรับหลังเนบูล่าแบบนี้มีบายสายเฟกเอายิงมาก่อนล่างปอบตรงนี้แล้วยังไงดีวูดไปตัดทางของเดิร์กมาได้แล้วจัมตัวเองมาแล้วแทรชไล่ต่อ
โอ้โหเบนจี้ฟิชชี่วนหลังไปหาหน้าโบสเตอร์ได้อีกหนึ่งเหมือนกันครับแทชแค่ดึงดึงเวลานะครับ แทชแค่ดึงเวลาครับเมื่อสักครู่นี้ครับไม่ได้เข้าไปยิงต่อแล้วปัจจุบันนี้รอ trade กันอยู่แล้วครับเรา trade กันไปจังหวะนี้เอ้า ไปอีกหนึ่งวูดบอกเขินไปทีหนึ่งว่าตรงนี้กับพิตี้ไปแล้วเหลือหนึ่งต่อหนึ่งบู
โอ
และบูโดนไปแต่ว่าเวลาไม่ทันครับตรงนี้ทีม
้
Heretics ออกนำไปก่อนครับโดนไปแต่ก่อนอะเรียบร้อยฮะระยะไปถึง
มันจะไม่ถึงเอาอ้าว
ใช่ฮะแล้ว
แล้วเลียนเปิดตัดเท่าเดิมมาได้ก่อนล่าลาเซียสามแบบนี้อะไรฮะ
โอ้
เกมเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วตัวที่สี่ไว้ไงคอนิเคิลกับอัลฟาเจอร์นาโนสวอมเบรกเอาไว้ได้ก็จริงแท็กติดมาเฮ
โคดิโก้จังหวะแรกโคดิโก้ไม่ได้และอาฟาเจอร์อาฟาเจอร์รออยู่มุมซ้ายซ้ายและขวาซ้ายและขวามาโคดิโก้ได้ก่อนหนึ่งมาแล้วเป็นโคดิโก้ได้ไปสองมาเรียสเตอร์ของอาฟาเจอร์ไปเหลือคนเดียวโคดิโก้เหลือหนึ่งมาฮันเตอร์ฟิลลี่หนึ่งและสองและ
อ่า
ตายครับเรียบร้อยทีม Heretics ครับไปกันต่อ
Defenders.
และเป็นทีม Heretics ค่ะ สองต่อศูนย์ นะคะ ในวันนี้ค่ะ แต่ว่า